ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ PR นะครับ ผู้ที่ชอบลืมชื่อชุดนะฮะ ก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กันในเกม Garena FreeFire อีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมันก็ได้มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็ เหมือนคลิปที่แล้วนะที่ผมได้บอกไว้นะว่า หลังจากคลิปนั้นก็เดี๋ยวผมจะมา สุ่ม ผมจะมายังไงแบบผมจะมาเล่นกิจกรรมอันนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งมันก็เป็นของแรนะครับ ซึ่งมันก็ได้เข้ามาแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นทางด้านของชุด แบบยังไงแบบมันก็จะเป็นแบบอันนี้คือแบบจะเป็นแบบกิจกรรมของ Street Fighter นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ FreeFire Collab หรือว่าร่วมมือกันกับ Street Fighter นะครับ ก็เป็นเกมชื่อดังในตำนานเลยนะเกมนี้นะก็ ซึ่งอันนี้นะครับมันก็จะเป็นทางด้านของชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นชุดชุนลีนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ได้เข้ามาแล้วนะ ซึ่งในกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะมีของรางวัลใหญ่ด้วยกันทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ ซึ่ง ไอกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีของชิ้นไหนแล้วนะครับ ซึ่งเวลาเราสุ่มครบห้าครั้งเนี่ย มันจะ ไม่ได้ของที่เรามีแล้วนะครับ ก็เอาไว้ให้ก็คือ ถ้าเรามีของชิ้นไหนแล้วคือมันจะไม่ได้ซ้ำนั่นเองนะครับ
Okay.
อ่าซึ่งตอนนี้ผมก็มีของอยู่แล้วนะครับสองชิ้นก็มีเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็กับท่าทางตัวนี้นะ ก็เหลือของรางวัลใหญ่อีกสามอย่างนะครับ ที่ผมยังไม่มีนะ ก็จะเป็นแบบ ice wall กับชุดตัวนี้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องการแค่ ice wall กับชุด อันนี้นะครับ นี่ชุดของผู้หญิงชุนลีอันนี้นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีให้เราสุ่มแบบหนึ่งครั้ง ยี่สิบเก้า เพชร แล้วก็ สุ่มแบบหนึ่งครั้งพิเศษ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ อ่านี่นะครับผมแล้วก็ของรางวัลภายในกิจกรรมนี้นะ ก็จะมีแบบตามนี้เลยนะอ่ะก็จะมีก็จะมีแบบเป็นของรางวัลใหญ่ด้วยกันทั้งหมดห้าอย่างนะฮะ แล้วก็พวกของคอลเลกชันนะครับ ก็จะมีเป็นพวก ice wall skin รถท่าทางอะไรแบบนี้พวกกระเป๋า skin ระเบิดนะ อ่ะแล้วมันก็จะมี ice board อันนี้ด้วยนะครับ นี่ผมก็ค่อนข้างอยากได้ ice board อันนี้มากๆเลยนะอ่ะ อันนี้นะครับ แล้วก็ของรางวัลอื่นๆนะก็จะเป็นแบบไอ้พวกตั๋วกล่องสุ่ม skin ปืนของเกลือทั้งหลายนะครับ แต่ก็ผมก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ สามพันเก้าร้อยหกสิบสอง เพชรนะครับ ซึ่ง ซึ่งไอ้กิจกรรมแบบนี้นะครับ คือมันจะการันตี ทุกๆการสุ่มครบห้าครั้งนะครับ ทุกๆการสุ่มครบห้าครั้งนี่คือมันจะการันตีหนึ่งในห้าของรางวัลใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ไว้ให้แล้วคือถ้าสุ่มครบห้าครั้งคือจะได้ของรางวัลใหญ่หนึ่งชิ้นแน่ๆนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาสุ่มกันเลยนะครับมา ผมขอกดแบบพิเศษหนึ่งครั้งนะครับผมเออซึ่งซึ่งผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าที่แบบทุกๆการสุ่มครบห้าครั้งเนี่ยคือแบบมันจะต้องกดสุ่มแบบพิเศษเท่านั้นนะครับถ้ากดสุ่มแบบพิเศษครบห้าครั้งกดสุ่มแบบพิเศษครบทุกๆห้าครั้งเนี่ยมันก็จะ การันตีได้ของรางวัลใหญ่หนึ่งอย่างนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ากดสุ่มแบบหนึ่งครั้งยี่สิบเก้าเพชรกดสุ่มสักห้าครั้งมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่นับนะตรงนี้นะอ่ะก็โอเคครับหวังว่าเพื่อนๆก็ คงจะแบบเข้าใจกันแล้วกิจกรรมแบบนี้มันก็เข้ามาก็ค่อนข้างบ่อยนะครับอ่ะแล้วก็มาสุ่มต่อกันเลยนะ โอ้โหได้ไอวอลนะผมคิดว่าได้ชุดหรือว่าได้อะไรมาเมื่อกี้โอ้โหไม่ใช่นะ ต่อกันโอ้โหร่มชูชีพนะจะเอามาทำไมร่มชูชีพอ่ะ โอ้โหไอวอลนะครับก็ ซึ่งไอของรางวัลใหญ่เนี่ยคือผมก็ตอนแรกอะผมมีแค่อย่างเดียวนะครับมีแค่ท่าทางอันนี้นะ One Finger Push นะครับซึ่งรูปโปรไฟล์ตัวนี้ผมก็ได้มาทำการแบบกดสุ่มเล่นๆไปแล้วห้าครั้งนะครับก็เลยได้รูปโปรไฟล์ตัวนี้มานะชุนลีแล้วก็มาต่อกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าผมกดสุ่มครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้ามันจะได้อะไรนะครับอะไรมันจะออกนะหนึ่งในสามของรางวัลใหญ่นี่นะครับมา เฮ้ยทุกคน เฮ้ยนี่ผมได้อันนี้มาเลยครับทุกคนนี่โอ้โหผมได้ชุดมาเลย เฮ้ยชุดชุนลีออกเลยนะครับเนี่ย ผมคิดว่าแบบที่จริงคือแบบ มันต้องได้แบบไอ้พวกของรางวัลอะไรแบบนี้ก่อนนะไอ้พวกของรางวัลแบบของเกลือเออ นะแต่ไม่ใช่นะครับผมอันนี้เออมันได้แพ็คชุนลีมาเลยนะครับก็เป็นชุดชุนลีนะ เออมันก็ได้มาเลยนะครับผมก็ อ่านี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับโอ้โอเคเลยนะครับซึ่งอย่างต่อไปนะครับมาแล้วก็มากดสุ่มต่อกันเลยนะครับผมนะ
Okay.
เออซึ่ง ซึ่งอันนี้มันก็ใช้ดวงด้วยนะครับซึ่งถ้าใครดวงดีนะก็กดสุ่มแค่ครั้งเดียวนะครับของรางวัลใหญ่นี้อาจจะออกเลยก็ได้นะครับก็ บางคนนะอาจจะกดแบบไม่ต้องไม่ต้องกดสุ่มจนครบห้าครั้งนะครับกดสุ่มแค่ครั้งเดียวนะของรางวัลใหญ่อาจจะออกเลยนะแต่ผมก็คงแบบไม่มีดวงขนาดนั้นนะครับแล้วก็มาสุ่มต่อกันนะ ยังไงครับจังหวะนี้จะได้อะไรมา เอาค้างอีกค้างอีก โอ้โหได้ skin ระเบิดมานะเพื่อนๆนะ เอามาแต่ผมจะรีบสุ่มเลยนะครับก็คลิปแบบเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับมา โอ้ซึ่งผมก็อยากได้ airboard มากๆเลยนะเพื่อนๆนะ airboard ตัวนั้นนะ แต่แบบมันก็ไม่ได้นะครับมันก็ไม่ออกนะ อ๋อมันค้างอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย ก็มันค้างเนี่ยมันเป็นอะไรวะเอาเนี่ยมาแล้วโอ้โห กดสักทีแม่งค้างทีนึง เอ้ยนี่เพื่อนๆผมได้อันนี้มาแล้วครับนี่เฮ้ยผมได้ไอวอลมาแล้วครับโอ้โห ก็นี่นะครับโอ้โหเหมือนที่ผมพูดไว้เลยนะเมื่อกี้ก็นี่ไง
Nope.
ก็ผมกดสุ่มแบบผมกดสุ่มแล้วคือยังไม่ครบห้าครั้งเลยนะครับก็ โอ้โหถือว่าดวงผมดีนะก็ของรางวัลใหญ่ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ของรางวัลใหญ่คือออกมาครบทั้งสองอย่างแล้วนะครับก็
Okay.
ก็โอเคนะครับผมก็ได้มาแล้วนะครับของรางวัลใหญ่คือผมก็ได้มาครบหมดแล้วนะครับอ่าก็จะได้มาเป็นรูปโปรไฟล์ไอวอลแล้วก็ชุดชุลีตัวนี้นะครับซึ่งนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมนี่ผมกดสุ่มไปแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับก็ยังไม่ถึงห้าครั้งเลยนะนี่ ชุดก็ออกก่อนแล้วก็ไอวอลก็ออกตามมาครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปเพชรให้เพื่อนๆก่อนนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยผมเสียไปกี่เพชรนะครับผมก็ได้สรุปเพชรมาให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งทั้งหมดนะในกิจกรรมชุดชุนลีของตัวผู้หญิงนะครับผมก็หมดเพชรไปรวมทั้งหมดทั้งสิ้นก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เพชร หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เพชรเท่านั้นนะครับก็โอ้โหผมก็ได้ของรางวัลใหญ่มาแบบครบทั้งสามอย่างเลยนะครับมาแล้วก็มาดูแบบอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับที่ผมได้มานะเมื่อกี้ก็จะเป็นทางด้านของชุด ก็จะเป็นทางด้านของอ่ะนี่นะครับนี่ชุดตัวนี้ โอ้ยังไงยังไงโอ้โห นี่นี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่ โอ้โหอย่างโหด นี่มีสะบัดเท้าด้วยนะ อ่ะนี่นะครับชุดนี้นะครับที่ผมได้มาเมื่อกี้นะแล้วก็มาเปิดใช้งานทันทีกันเลยนะครับ มับ อ่ะสวมใส่ไปเลย อ่ะนี่นะครับผมชุดของชุนลีนะเซตนึงก็จะมีสี่ชิ้นนะครับก็จะมีเป็นทางด้านของทรงผมรองเท้าแล้วก็กางเกงแล้วก็เสื้อของมันนะครับก็ในทางด้านของเสื้อมันนะ ไหนเอ่ยมันจะซ่อนกระเป๋าได้ไหมอ่ะก็โอเคนะครับในทางด้านของเสื้อมันก็ไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับแต่ ผมจะบอกให้นะคือชุดนี้นะคือมันแดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะ ก็มันจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้วนะครับก็ทั้งหมดกิจกรรมคือหมดแล้วคือหมดเลยนะครับประมาณนั้นนะ ก็จะไม่มีทางกลับมาอีกแล้วนะครับผมอ่านะครับแล้วก็ที่ผมได้มาเมื่อกี้นะก็จะเป็นทางด้านของไอวอชุนลีนั่นเองนะครับอ่าแต่ก็มาดูไอวอกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไหนเอ่ยไอวอชุนลีอยู่ไหน อ่ะ ก็นี่นะครับผมนะก็จะเป็นไอวอตัวนี้นะครับนี่ชุนลีแล้วมันก็จะ มีชื่อของชุนลีไว้เลยนะครับก็ อ่าแล้วก็มันก็จะมีแบบเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับมันก็จะมีแบบเป็นแบบสัญลักษณ์ของ Street Fighter นะครับก็เป็นของ rare นะครับอันนี้ไอวอนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ้าว ก็ข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นแบบ ทางขวาเนี่ยเอ้ยทางซ้ายนะครับมันก็จะเป็นแบบรูปชุนลีนะแล้วก็ทางขวาเนี่ยมันก็จะเขียนมันจะก็จะเป็นแบบเป็นตาของ
Okay.
Street Fighter นั่นเองนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับก็อ่ะก็เหมือนกันเลยนะครับผม ซึ่งไอวอตัวนี้นะครับก็จะเป็นแถบฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวดูเวลาถือนะ อ่ะเวลาถือนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบไอวอแบบเป็นลูกแบบสีน้ำเงินเลยนะครับแล้วก็สลักมันก็จะเป็นแบบสีขาวนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับมาเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูเต็มๆกันเลยนะครับมา อ่ะนี่ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับไอวอตัวนี้ผมก็ค่อนข้างชอบมากๆชอบที่สุดเลยนะครับไอวอตัวนี้ แล้วก็มันแดด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับที่ผมได้มาก็จะเป็นทางด้านของ ก็จะเป็นทางด้านของอันนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นรูปชุนลีนะครับ อ่ะนี่นะครับซึ่งอันนี้คือผมก็ได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมก็ได้ไปกดสุ่มเล่นๆมาแล้วนะอ่ะก็จะเป็นรูปประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะก็นี่นะครับชุดเออแต่ผมขอต่อสัตว์เลี้ยงออกก่อนดีกว่านะมันจะได้มองเห็นชัดๆหน่อยก็นี่เลยนะครับชุดชุนลีนะเมื่อเวลาใส่หน้าล็อบบี้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเท่มากๆเลยนะครับชุดนี้ก็สวยเท่นะของผู้หญิงอ่ะ อ่ะแล้วก็ทรงผมนะครับเดี๋ยวก็มาเริ่มจากทรงผมมันก่อนเลยนะครับทรงผมนั้นก็จะเป็นแบบ ทรงผมแบบยังไงอ่ะคือผมผมเรียกไม่ถูกนะจริงๆนะเพื่อนๆนะคือผมก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็มันก็จะมีแบบอะไรด้วยไม่รู้นะขาวไอ้เป็นสีขาวๆอ่ะตรงบนหัวนะครับสองข้างเลยนะก็เออน่ารักดีนะแต่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ อ่ะแล้วก็ในทางด้านของเสื้อนะครับเสื้อก็ จะเป็นเสื้อสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตรงเอวเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นผ้าสีขาวพันไว้นะครับแล้วก็ข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยคือมันจะมีแบบเป็นผ้ายาวลงมาเลยนะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมันก็ ไอ้ตรงกลางด้านหลังมันนะครับไอ้ที่ผ้าเนี่ยมันจะเป็นแบบแถบทองมันจะเป็นขอบทองนะครับผมแล้วก็มันก็จะมีแบบเป็นขีดสีทองขีดอะไรไม่รู้เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็เสื้อเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรูปเสื้อแบบคล้ายๆแบบ ยังไงอะแบบมันเป็น ผมขอเรียกว่าแบบมันเป็นตัว เอส ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะก็จะเป็นแบบอ่ะแต่ที่จริงมันไม่ใช่หรอกนะมันเป็นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักนะครับ อ่ะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมขอแบบ ขอเปลี่ยนเสื้อมันออกนะครับก็กางเกงมันนะก็มองเห็นไม่ชัดนะเพื่อนๆนะ อ่ะก็นี่นะครับผมกางเกงมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นแบบกางเกงแบบรัดรูปนะกางเกงแบบข้างบนมันก็จะเป็นแบบสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็จะมีแบบเป็นขาสีน้ำตาลนะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นแบบกางเกงรัดรูปนะตัวนี้ แล้วก็รองเท้ามันนะครับผมรองเท้าก็จะเป็นรองเท้ารองเท้ายาวแบบเป็นรองเท้ายาวสีขาวนั่นเองนะครับ อ่ะก็ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับผมเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ชุดชุนลีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้กิจกรรมนี้นะครับซึ่งผมก็บอกไม่ได้นะว่ามันต้องใช้กี่เพชรมันถึงจะได้ชัวร์ๆมันถึงจะออกแน่นอนนะครับ ผมพูดผมหมายถึงนะแบบคือบางคนนะครับเขาอาจจะสุ่มแบบดวงดีกดแค่ครั้งสองครั้งของรางวัลใหญ่อาจจะออกก่อนก็ได้นะครับก็อาจจะแบบไม่ต้องกดสุ่มจนครบห้าครั้งจนได้ของรางวัลใหญ่มาครับก็อ่ะก็เหมือนผมเมื่อกี้นะครับผมกดสุ่มไปแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับก็ไอวอออกแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแล้วก็ในทางด้านของอันนี้มันนะครับที่ผมกดสุ่มครบห้าครั้งนะ ก็มันก็จะได้ชุดมาก่อนเลยนะครับก็จะได้เป็นชุดชุนลีมาเลยนะครับรางวัลใหญ่ออกก่อนนะครับ ก็ถือว่าผมก็ดวงดีมากๆนะในกิจกรรมนี้ผมก็หมดเพชรไปแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เพชรเท่านั้นนะครับใช่หรือเปล่าวะ เออน่าจะใช่นะครับ อ่ะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ คือผมขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าชุดนี้นะคือมันแรนะครับผมก็จะเป็นแรทุกอย่างเลยนะ ก็ของ Street Fighter นะครับก็จะแรทุกอย่างนะชุดแรไอวอลแล้วก็รูปโปรไฟล์จะแรมากๆนะครับก็จะมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ อ่ะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ